สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนจุดบั๊กต่างๆของ Jett ใน map Icebox สำหรับจุดที่ 1 ก็จะเป็นจุดที่นิยมที่สุด ให้เราเดินมาที่ตรงนี้ เสร็จแล้ว หันหน้าขึ้นไป ที่ไอจุดสีขาวฝั่งซ้ายบนนะฮะ แล้วก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วให้กดกระโดดพร้อมพุ่ง ฟึบ
My what's this?
สำหรับจุดที่ 2 ก็จะเป็นจุดใกล้ๆกัน ให้เรามาที่มุมสีเหลืองตรงนี้ เสร็จแล้วเล็ง crosshair ให้อยู่ประมาณนี้ครับ สำหรับจุดนี้จะเป็นจุดที่ยากที่สุด เพราะงั้นไม่แนะนำให้ทำใน rank นะ
My what's this?
สำหรับจุดที่ 3 ก็จะเป็นจุดที่ผมใช้บ่อยที่สุด ให้มาที่มุมตรงนี้ เสร็จแล้ว ให้เล็ง crosshair อยู่ที่ด้านบนของเงา แล้วก็ให้มองไปที่ตรงเส้นระหว่าง skill ด้านล่าง ให้เส้นทางด้านซ้ายไปชนกับเงาพอดี อย่างนี้ เสร็จแล้วปล่อยมือ แล้วก็กดพุ่ง ประมาณนี้ครับผม
My what's this?
ต่อไปจะดูฝั่งของ Defender กันบ้าง ให้เราเดินมาที่ตรงจุดนี้ ไอ้ที่มีเงา3เงาเนี่ย เสร็จแล้วมาที่ตรงกลาง หันหน้าไปทางซ้ายบน เล็ง crosshair อยู่ตรงประมาณด้านบนสุดของเงาฝั่งขวานี่ ที่เป็นเงาลางๆ เสร็จแล้วให้กระโดดแล้วก็ dash จุดต่อไปก็จะเป็นจุดตรงกล่องตรงนี้นะครับ ให้มาที่ฝั่งซ้ายของกล่อง ประมาณนี้ เสร็จแล้วหันหน้า เล็ง crosshair อยู่ประมาณนี้ครับผม
My what's this?
ประมาณนี้ครับผม เสร็จแล้วให้กระโดดแล้วก็พุ่ง
My what's this?
สำหรับจุดสุดท้ายให้มาหาคุณ snowman ตรงนี้ มาที่ทางฝั่งซ้าย เสร็จแล้วเล็ง crosshair ไว้ที่เงาประมาณนี้ครับ ด้านบนของเงา เสร็จแล้วให้กระโดดก่อนแล้วค่อยพุ่ง แบบนี้
My what's this? My what's this?
เสริมอีกจุดหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่จุด dash นะครับ จะเป็นจุดสำหรับการใช้ท่าพุ่งขึ้น ให้เรามาตรงนี้ เสร็จแล้ว ให้เรากดย่อมาที่มุมสุด ฟึบ เสร็จแล้วให้เดินไปทางขวาบวกกดเดินไปข้างหน้า แล้วก็พุ่งขึ้น ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย